สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
เฮองานฮาก่อน
กับช่วง
Regency
ซี
Regency ชงกับโซดาอร่อยนะ
ปิดแบรนด์ด้วยลูกค้ายังไม่เข้า
อ๋อ อร่อยไหมครับ
วันนี้เรามา react แม่ ถ้าเห็นพี่ยูมาอย่างนี้แสดงว่าจะต้องเป็นซีรีส์คู่รักของยูริยูใจ
ก็อยู่ไง
เออเพราะว่ายูมาคู่กับยูริ
เออ
อ๋อ love หญิงหญิงค่ะ สวยสวย
เพราะว่าอยากไปแสดง
อยากมาแสดงอยากเป็นนางเอก
บ้า
เป็นนางเอก ได้ OnlyFans ค่ะ
วิ
เฟนเฟน
OnlyFans ใครซื้อ
OnlyFans ได้ตังค์นะ
OnlyFans พี่ยูได้ตังค์นะทำเพื่อน้องได้ไหม
กูเพิ่งเปิด account
ยายเห็นว่าไปเปย์ใครแทนว่าจะต้องโดนคนเปย์นะ
อะไรนะ ทุกวันนี้โดนปล้นอยู่แล้ว
อ๋ออ่ะวันนี้เรามา react เอ่อซีรีส์เรื่องอะไรแม่
พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยเป็นซีรีส์ใหม่นี่
ใช่มันซีรีส์ใหม่
ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
Love Senior the series
ว้าว
Star Hunter
อันนี้ค่าย
อ๋อรู้แล้ว
อันนี้เป็นค่าย อ่ะก็ถือว่าอันนี้เป็นอ่อม pilot หรอ
ใช่จ้า
pilot teaser ใช่ไหม
Pilot
ใช่จ้า
จั่วก่อน
เออไปเลยไหมไปเลยไหม
กูรอดูอยู่
อ่า
ไปเลยจ้า
ไปเลยดีกว่า
อันนี้ before
อันนี้ before
ร
อดูว่าจะ
รอดู after กู
ไหม เออ ดูซีนเปิดตัวสักก่อน มันนาว
น้องๆ ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเด็กปีหนึ่งทุกคนต้องล่าลายเซ็นรุ่นพี่อย่างน้อย สองร้อยลายชื่อ
โห
คณะมีร้อยคน
ไม่ต้องทำอะไรกันละมั้งวัน
เออ
อยากล่าลายเซ็นแล้วก็แกก็ต้องหาลายเซ็นเฮดวาร์กมาให้ได้
พี่เกียวซ่าคะขอลายเซ็นพี่ได้ไหม
เกียว ซ่า
ขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มันต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยปะ
เกี๊ยวซ่า สิบสองชิ้นห้าสิบบาท
ประกวดเฟรชชี่สา น้องทำได้ไหมคะ
ทำอะไรอ่ะ
ประกวดเฟชชี่
กดเฟชชี่
ว้าว
ยักคิ้วใส่เลย
รักแรกพบวะซัน
มันดูเป็น feel วิศวะเนาะ
ก็เป็นวิศวะ
อ๋อคุยรุ่นดีดหัว อืม
หลายคู่เหมือนกัน
มันโอเค กินปี้ก๊อก
หลับไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ยได้อยู่
คือแบบ
แรงๆ
เป็น feel แบบว่าแอบชอบพี่วักเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้ย
อ่อยสุด
ฉันว่าน้องชอบพี่แหละ
สุด
ๆ สะดุดเชือก
น้องเขาเล่งมาตั้งแต่ตอนนั่งแล้ว
สะดุดปุยนุ่น
อุ๊ย
เป็นแฟนกับนาวนะ คือยังไงเปิดหน้านี้ให้ทุกคน
พี่ขอโทษนะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จบเลยชีวิต
มันเป็นอาชีพ
จบเลย
ใช่โอ้ยเศร้าเลยอ่ะ
ที่จบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
ที่จบตั้งแต่ยังไม่เริ่มอืม
เราไม่ได้ชอบนาวอะ
อ๋อชอบเพื่อนคนเนี้ย
เรารักนาวนะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เลย
อ้า
เลย เลย
อ้าวแล้วก็มา
พี่เลิกทำแบบนี้เหอะ
อ้าว
ถ้าพี่ไม่ได้ชอบนาวอะพี่ก็เลิกตามเลิกสนใจนาวได้ไหมใครว่าพี่ไม่ชอบนาว
ทำไมอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอาไง
แต่เขาห้ามเฮดวอล์คคบกับรุ่นน้องจนกว่าจะจบรับน้อง
อ้าว
อ๋อ
เอาแล้วไปจูบเพื่อนแล้วคืออะไร
อ้าว
นั่นน่ะดิ
อ่ะ
เบิ้ล
กูรักสามเศร้าทีเนี้ย เบาๆเบาๆเบาๆเบา
อุ้ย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 เอาเลยเหรอบนสะพานเลยนะ โอ้ยเต้า แอบมึงแอบมองกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก มึงมองของกูเหรอ
ๆเอา
อ๋อ
เมื่อความรักไม่สมหวัง
อืม ทำไมอ่ะ
มันน่าทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
เอ้า
แค่นอนก่อนเองเนาะ
พี่เกียว มันไม่ใช่อย่างที่พี่เกียวเห็นนะคนนอกใจมากที่สุด
เอ้า
ยังยัง
เลยเหรอ
พี่เกียวจ้า
อุ้ย
วางแผนแน่นอน
วางแผนค่ะ
ปังค่ะคนเนี้ยอุ้ย
อุ้ย
อ้าว มาเวนี้เลย
อุ้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ทำไมอยู่ดีๆวิ่งออกมาโดนรถชน
นั่นดิ มันมืด
พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหม รักได้ปะ
มันดีไหม
รักนายวะ
มึงกูรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึง
จริง
ก็ด้วยความเป็น teaser ปะ
ใช
เออ
เออ่ด้วยความจะพ่อกูยังไม่ <laughs> พ่อกูกลับมายังเนี่ย
กูยังกู ยังกูยังกูยังแบบคิดอยู่เลยแบบเอ๊ะคนนั้นน่ารักจังเลยอ่ะแล้ว
กลับมายัง ก็ ยังไงอะมันสั้นไปอ่ะกูกูรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มแต่ในความสั้นนั้นกูรู้สึกว่าเรื่องมันดำเนินจบแล้ว
เออมันสั้นไป
ตอนรถชนเหรอ
คือไม่ต้องดูแล้วอย่างนี้
เออ
ชนปึ้ง
เขามึงเขาจีบกันพอจีบไม่ติดก็มีความสัมพันธ์แบบเพื่อนพอมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนเสร็จก็มาสารภาพรักกันอีกว่าเอ้ยจริงๆคบได้นะจ๊ะแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วก็ไปนอกใจแล้วก็
เออ คือกูอยากรู้ว่าทำไมพี่พี่เกียวอ่ะไม่บอกน้องแต่น้องสารภาพรักวะเพราะว่าตอนตอนที่น้องสารภาพรักก็ยืนกันอยู่สองคนน่ะ
ตุ่ม อืม ไม่ได้มันจะไม่เป็นซีรีส์อะดิ
มันจะไม่มีเรื่องต่อไง
ใช่มันจะง่ายไง
เออ มันจะง่ายไป
เออ
มันต้องยากๆเข้าไว้
เออ แล้วสรุปก็คือที่น้องน้องนาวไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น
อืม
นั่น roommate ปะ
ก็คือเป็นการจัดฉาก
มึงละครไทยมากๆแค่เอาแขนเอาแขนไปแปะไว้อย่างเงี้ย
คนนั้นน่าจะเป็น roommate อ่ะ
ไม่ได้เธอจะมาแตะตัวคนอื่นไม่ได้
แต่แต่นาวเป็นคนกอดไง
อา
แต่นาวเป็นค่นกอดมันก็เลยแบบทำให้คริสต์มาก
เออเป็นเพื่อนกันทำไมต้องนอนกอดกัน
ใช่เดี๋ยวมันว่ามัน มันยังไม่เห็นมีความแบบอะไรนะความความให้หึงอ่ะ
แต่ฉันว่าพี่เกียวอ่ะน่าจะรู้ว่าเพื่อนนาวอ่ะชอบ ก็เลยแบบพอมันพอมันเกิดการที่แบบว่ามะนาวกอดเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาหึง
แต่เพื่อนคนนั้นมันคนละคนนะ
แต่มันคนละคนนะ
ใช่
เพราะว่าคนนั้นน่ะยืน
คนที่วางแผนนะอยู่ข้าง
ใช่
อยู่
นอกเออ
ยืนอยู่หน้าห้อง
ยืนดูสถานการณ์ที่ตัวเองจัดฉากอยู่อ่ะ
ใช่
มึงดูเรื่องเดียวกูปะเนี่ย
เฮีย
เออ
เขาเขายืนหัวเราะเยาะอยู่ข้างนอกไงแม่
เออ
เออ
ตอนที่พี่เกียววิ่งออกไปอ่ะใช่ปะ
แล้ว เออแล้ว
ใช่ยืนยิ้ม
เออ
ก็วิ่ง
ยิ้มกริ่มอยู่
ปั้ง
แต่พี่เกียวก็คือวิ่งไปปุ๊บโดนรถชนปั้งแล้วก็ชีวิตเป็นไงต่อปุ๊บก็คือเป็น
ไม่ยังไม่ดูเลยคนที่รถชนเป็นพี่เกียวหรือเปล่า
เป็นพี่เกียวแหละวิ่งไปอยู่คนเดียวอะ
อ๋อโอเค
หรือว่าเป็นนาวที่วิ่งตามไปวะ
นั่นน่ะสิ
เออแต่เขาร้องไห้ด้วยนะ
เออ มันมืดมากไงวันเนี้ย
นาวก็ร้องป่ะไม่ร้องเหรอ
นาวยังช็อกอยู่เลยว่าเอ้านี่กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วพี่เกียวกดกูทำไมอย่างเงี้ย
เออ
โอ
เออ้
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าเรื่องราวอ่ะจริงๆอ่ะมันคือเรื่องราวต่อจากพี่เกียวโดนรถชนก็คือแบบว่าเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็แบบระลึกชาติ
อ่า อุ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
และ
เราไปอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ก็เข้า
มึงพล็อตเรื่องนี้ Amazing เลยนะ
ก็เข้าร่างไม่ได้ไง
ผู้กำกับต้องเชิญช่อง
เราก็เลย
บุพเพบุพเพสันนิวาสแล้วเลยป้าอย่างเงี้ย
ไปนั่งดูกำกับด้วยแหละ
<laughs> ไม่ก็ดู
มึงถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นใช่อ่ะกูตกใจเลยนะ
เหมือนกัน
เออ
เหมือนกัน
แบบ
เราจะมาเดาอะไรใจซีรีส์ไทยได้แม่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ป้าเอาดีๆเอาดีๆ
ก็ซีรีส์ยังถ่ายไม่เสร็จอะเนาะมันก็อะไรก็เกิดขึ้น
เออ
เออเขาอาจจะซาวเสียงไงว่าอยากให้ไปเวไห่น
ได้ ใช
ไม่รู้ด้วยว่าซีรีส์เรื่องนี้เริ่มถ่ายหรือยังไม่เราไม่มั่นใจเพราะอันนี้มันเป็น
อ๋อ
pilot อยู่เลย
อืม
แต่ปล่อยมาอันนี้มาสามเดือนแล้ววะ
เออ
ใช่
ปล่อยอันนี้มาสามเดือน
ใช่ไหม
ปล่อยมานาน
แล้ว
น่าจะกำลังถ่ายอยู่ละมั้ง
แล้ว
เออเพราะว่าถ้ามันเป็น pilot แล้วเดี๋ยวมันก็จะมี teaser แบบตัวเต็มจริงๆก่อนแล้วก็ค่อยจะเป็นแบบเนื้อ
อืม อืม
ฉันว่าน่าจะ
เรื่อง
อืม
น่าจะภายในสิ้นปีนี้แหละ
โอ้
อืม
น่าจะได้ดูอืม
โอ้ ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้จะมีความแบบดราม่า
ดราม่าเยอะเหมือนกันนะ
ดราม่าเยอะแต่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีรักกุ๊กกิ๊กอะ
เออ
มึงซีรีส์พี่ว้ากชายชายมึงเคยดูป้าของจิมเอมา
ยังไม่เคย
อือหือชิบหาย
พี่วักใจพี่วักใช่ชายแบบชายแท้หรือว่าชาย แอล จี บี ทีคิว
ชายชายไงชายชาย
อ๋อชายชายโอเคโอเค
เป็นไอ้นี่ป้าคริสปะ
เป็น คริสกับสิงโตไงอันนั้นอะคือมันจะเล่าเรื่องของความแบบว่าตัวละครสองตัวที่ไม่ได้รักกันตั้งแต่
อ่ะ
อืม
แรกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นตัวละครสองตัวที่มีความรักกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
อืมก็เห็นปุ๊บแรกพบ
อืมเป็นการตกหลุมรักกันแต่
เออ
สบตาก็คือรักเลย
แรกพบ
เออแล้วมึงจำทฤษฎีนี้ให้ดีว่าถ้าเรื่องไหนเปิดมาแล้วรักกันอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อืม
ดราม่า
อืมอืมอืม
แน่นอนจบ จบแบบให้
อืม
ให้เท่านั้น
อ่ะปิด
อ๋อให้
เหมือนแบบว่าตัดตัด
ให้เท่านั้น
ให้น้ำตา
หลอก
ให้ตัด
เท่านั้น
ตัดหลอก
หลอกตัดหลอกทำมาเป็นรักใสๆฉันว่าม
จริงๆมีอะไรมากกว่านี้แน่
อืม
เศร้าอ่ะ
ี
ๆเพราะว่าเขาตัดมาเหมือนแบบว่าเป็นการรวบจบแล้วเหมือนกันนะ
เออมันเหมือนเรื่องทั้งเรื่องอ่ะ
ชอบ ชอบสารภาพรักบอกคบกันไม่ได้จริงๆอ่ะจริงๆคบกันได้จ้ะคบกันแล้วอ่ะมีการนอกใจเกิดขึ้นนอกใจปุ๊บรถชนตุ้มตายอย่างเงี้ย
อ่ะ เออมันเหมือนจบเรื่องมึงแต่
ยังไม่มี
หมดเรื่องเล่าแล้ว
เข้าใจปะ
แต่กูว่าไม่ใช่
เออแต่กูก็ว่าไม่ใช่
กูว่ามันมีอะไรอีกไม่งั้นมันจะตัดมาอย่างนี้ได้ยังไง
ตัด ตัดหลอกตัดหลอกแน่นอนจริงๆมีอะไรมากกว่านี้
ไม่ไม่แน่อาจจะตายแล้วไปเกิดใหม่แล้วก็
อ่ะกูกูเดาแล้วอันนั้นกูเดาแล้ว
อ่ะบุพเพสั
อ๋อ
อ่ะมันจำนะ
กูเดาแล้ว
สรุปเมื่อกี้ดาวพัดเรื่องว่าไงนะ
เดาเพราะเรื่องว่าสรุปว่าโดนชนปุ๊บก็คือกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราวิญญาณออกจากร่างแล้วไปอีกภพอีก
อ่า
อืมอ่ะบุพเพบุพเพ
ชาติหนึ่งไปตามหา
อ่า
เออ
น่าจะบุพเพแล้วมึงบวกกับอินิกมาค่ะ
เอาเรื่องว่ายังไงเหรอต้องเรื่องว่าเหมือนแบบก็คง เอ่อคงความรักมันคงจบไปเลยแบบว่า คือเหมือนที่น้องแจมบอกแหละคือเปิดมาเสร็จปุ๊บก็จบเลยมีแค่นี้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นความเหมือนแบบเครียดแค้นอะ
แขนแขน
เหมือนแบบมึงทำกูรถชน
อืมอืม
นึกออกปะแล้วก็มึงตามไปรักคนอื่นแล้วก็จองเวรจองกรรมมันไปตลอดค่ะ
โอ้โหหนังไทยสุดๆหนังไทยแรง
เออ
หนังไทยโบราณแล้ว
มาก
เอา
นะวันเนี้ย
กูว่า
สวมสบายมาป่ะแล้วก็แบบ
กูว่ากูโบราณแล้วนะเจอที่โบราณกว่ากูอีก
โอ
ไม่ไม่จ้องเวรจองเอาแต่จองเวรจองกรรมความหมายของพี่ยูคือหมายถึงว่ามาเป็นวิญญาณหรือว่าแบบว่าแก้แค้นแบบว่าเล่นกับความรู้สึก
ฉันว่าแก้แค้นเป็นแบบเป็นผี
อ่ามาเป็นความฮะ
แม่นาคแม่นาคมาหยิบมะนาวอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เพราะว่าอะไรพี่วาคารักหนูได้ไหมก็คือแบบกูตอบมึงแล้วไงแบบว่าเฮ้ยเรารักกันนะ
หยิบได้ไหม
กูอ่ะก็พยายามพูดให้พ่อกูอ่ะเขามันดูเออมีอะไรแบบจริงๆเขาอาจจะหมายถึงว่าจองเวรจองกรรมก็คือแบบแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พ่อมึงอ่ะ feel แม่นาคหยิบมะนาวแล้วตอนเนี้ย
ใช่ แต่จังหวะเมื่อกี้ฮะ
โอ้
แล้วจังหวะเมื่อกี้กูเห็นนะคือก็มันสรุปเสร็จใช่ปะแล้วมันก็จะหันไปหามึงแล้วพี่ยูพูดอีกแบบยู
แบบแบบไม่จบ
กู
ขำขำไม่ไหว
กูไม่ กูพยายามช่วยพ่อเขาแล้วมึงเขาไม่ฟังกู
เขาตัดมือมึงออกไงไม่รับความช่วยเหลือจ้ะ
แล้วไปจังหวะโยกหาแบบนี้ขำอยู่ค่ะ
อย่าบังอาจมาดึงกูไปเส้นเรื่องอื่นกูจะเดินไปทางของกูเท่านั้น
เออรบกวนทิชชู่ให้น้องสาวเลย
ไม่
กู
ค่ะ
พยายามกูพยายาม
พ่อขอทิชชู่หน่อย
กูพยายามแล้วนะ
โอ้ยเหนื่อย
อยากให้บอกกู
โอ้ย หายใจ
แล้วแล้วถ้าเห็นแล้วเห็นช็อตเมื่อกี้
กู
โอ้ย
มึงเห็นไหมช็อตเมื่อกี้ไป
กูพยายามแบบว่าตบเขาเข้ามามึงแล้วเขาก็ฉีกไปอีกกูฮะ
เออ ไป
เอายังไง
กูไม่ไป
อ๋อโอเคโอเคเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่าแก้แค้น feel แม่นาค เอาเป็นว่าแก้แค้น
หยุดยัง
แก้แค้น
หยุดได้ยัง
feel แม่นาคว่า
บอกว่าแบบว่าจองเป็นโยอะไรนะจองเป็นจองกรรม
จะเวรจะการแบบว่าแบบถือว่าแบบว่าใช้อารมณ์แบบว่าแก้
เอา
เออ
แค้นแบบเธอไม่รักฉันหรอ
พ่อก็บอกว่าไม่ค่ะตุย
เป็นผี
เป็น เป็นผีสวมสบาย
เออ
แล้วก็ยื่นมือ
ไม่ไม่ไม่สมสบาย
ไม่สวมสบายด้วย
สมเสื้อสอบ
อ๋
เอ
สมเสื้อ
อ
อสมเสื้อสอบสมเสื้อชอบเสื้อชอบเสื้อชอบ
ซอง เสื้อซอง
เซโอเซโอเซ
สนชอบโอเคโอเค
เออ
เฮ้ย
อ่ะมึง
อุ้ยกูเกือบตายเมื่อกี้ กูเกือบตายแทนพี่ว้ากแล้วอุ้ยไม่ไหว
อุ้ยหรือพ่อกูเขาอ่านชื่อผิดเปล่าพี่หรือผี
อ่ะ พี่ว้ากเนี่ยหรอเออ
เป็นพี่วากนะพ่อ
พี่ขารักหนูได้ไหมอย่างเงี้ย
เป็นเป็น
พี่วาก
ผีขาอ๋อผีว้าขา พอก่อน
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย
มึง
แต่ฉากมันก็ถึงตากู
เนี่ย โทษนะ ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ตลกอ่ะ กูว่ามันเป็นซีรีส์ตลกอ่ะกูว่ามันไม่ไหวอ่ะ
กูว่าสรุปมาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะตอนแรกอ่ะคิดคิดเหมือนโยเลยว่าแบบว่าเป็นการแบบเล่นกับหัวใจอะไร
เออ เออเออเออ
อ่
อะไรหัว
อย่าง
า
ใจเออแก้แค้นแบบนั้น
นี้แต่ เออแต่พอกู
พ่อกูไม่เป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษ
พล็อตเรื่องเปลี่ยนเลย
เป็นผีเลย
เออเป็นผีไปเลย
มึงแล้วถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นพล็อตผีทำไงอะ
กู
พ่อชนะ
เพราะชนะ
พ่อชนะ
สวยเลย
กูนี่เลยกูเดินลำฉุยฉายตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนเลย
พูดแล้วนะ
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
เพราะอะไรแม่งไม่มีทางเป็นเวนั้นแน่นอน
ไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอน
แม่งไม่มี
ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นซีรีส์ผีพ่อลำฉุยฉายขึ้นมาเอาปะล่ะ
อ๋อ
เอาปะล่ะ
แล้วกูหาชุดสบายให้เลย
เอาปะล่ะ เออแต่กูว่าใดๆในซีรีส์เรื่องนี้มันน่าจะมีแบบว่าความเรื่องแบบว่าเรื่องที่เขาพี่ว้ากคบไม่ได้อะมันคบกับ
ใส่
อืม
ใช่มันต้องเป็นต้องห้ามอ่ะ
น้องปีหนึ่งไม่ได้อะ กูว่าน่าจะขยี้เรื่องนี้แหละหนักที่สุด
เออ ใช
อืม
่
เออก็รอดูกันเนาะซึ่งก็ยังไม่ได้บอกด้วยว่าจะออนเมื่อไหร่
ใช
ใช่
่
เฮ้ยบอกหน่อยได้ปะล่ะ
แต่ปล่อยมาสามเดือนแล้วนะ
ใครรู้กระซิบบอกหลังไมค์ได้ไหมว่าเรื่องนี้เขาจะออนเมื่อไหร่หรือว่ากำลังถ่ายทำอยู่จากพี่สาวอะไรเงี้ยแอบบอกหน่อย
อืม
แอบบอกหน่อยบางบางทีแบบถ้าเกิดว่าใครอยากดูเบื้องหลังเบื้องลึก
อืม
เออเบื้องลึกเบื้องหลังเออ
ในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปหามา react ให้ถ้า
หรือไม่ก็บุกลงกองเขาเลยไหม
เขาให้ปะล่ะ <laughs> เขาให้ก็ไป
Star Hunter ค่ะถ้ามีความประสงค์
ออนบอลฟิวออนบอล
Star Hunter ค่ะถ้ามีความประสงค์ให้พวกหนูลกบุกลงกอง
เออ
อ่า
ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
สาธุ
แล้วกูแล้วกูต้องลำฉุยฉายเข้ากองเขาไหมเนี่ย
สัญญา อ่ะแต่ก็คือใดๆก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ว้ากเอางี้ดีกว่ามาถามว่าในชีวิตปัจจุบันไม่ใช่ในชีวิตปัจจุบันในชีวิตที่มึงเกิดมามีลมหายใจขึ้นมาเนี่ยมึงเคยโดนพี่ว้ากปะหรือเคยเป็นพี่ว้ากปะ
พี่วา ไม่เคย ไม่เคยทั้งคู่ไม่
เคย
ไม่เคย
เคยทั้งคู่
เคยทั้งคู่
ไม่เคยทั้งคู่
เคยทั้งคู่
เคยเป็น
เคยโดนแล้วก็เคยเป็น
ไหนลองเล่าความรู้สึกตอนโดนสิมันจะมีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
ตอนโดนก็รู้สึกว่าเหมือนแบบก็คือเข้าไปในห้องเชียร์เนาะ
อืม
แล้วทุกคนก็ยืนแล้วทุกคนก็เหมือนแบบโดนไซโคโดนเหมือนแบบวากโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาจะมาตะโกนใส่เราทำไมวะ
อ่ะ
เออใน moment นั้นนะ
อ่า
เราก็พยายามคิดว่าเออเขาตะโกนนี่เพราะว่าเขาคงแบบ
เจ็บคอปะ
ปากเก็บคาร์บิโดซานต้องเข้าละ
อ๋ออย่าพูดชื่อยี่ห้อ
อ๋อ <laughs> คืออย่างนี้คือเขาตะโกนเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไมค์
อ่า
เออมันก็คงเหมือนแบบ
แล้วทำไมไม่ใช่ไม้อ่ะ
ก็เขาเดินไปเดินมาไงสายไมค์อาจจะยาวไม่พอ
ก็ไม่ลอยก็ได้ปะ
ทรโขงไหม
มหาลัย
งั้นทรโขงไง
เอออาจจะโทรโข่งอย่างเงี้ยอาจจะดังเกินไปโทรโข่งอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อาจจะ feeling ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้เขาก็เดินกันทั่วห้องแหละประมาณนี้เขาก็ตะโกนคนนึงก็
อ่า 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 อ่า
อยู่หน้าห้องสุดใช่ไหมเขาก็ต้องตะโกนมาให้คนหลังห้องมันได้ยินด้วยเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเลยต้องตะโกน
อ่า ห้องเชียร์มันใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมเขาใจมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนเป็นพี่ล่ะมีความรู้สึกยังไง
ต้องตะโกนจริงๆเพราะข้างหลังไม่ได้ยิน
อ่า
คือตอนที่เหมือนแบบคือคือพี่วากใช่ป่ะน้องๆก็จะยืนเนาะหันหน้าไปทางเดียวกันเนาะเสร็จแล้วพอเราเป็นพี่วากเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนแบบเป็นพี่วากแก่แล้วปีสี่ก็ตะโกนปุ๊บ
อืม อืม
แล้วข้างหลังอะที่เป็นทีมงานเขาบอกว่า
อ๋อมีการมีการเบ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 กันเกิดขึ้นอ่า
เออมันไม่ได้ยินมึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็แบบว่าอันนี้แต่ว่าโจทย์ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยากให้คนอะรับสารที่ถูกต้อง
อืม
อืม
อ่า
ไม่ใช่เอาไปพูดต่อที่มันแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใจก็คืออยากให้แบบเป็นรุ่นเดียวกันรักกัน
อ่าแล้วกันอืมกลม
กลมเกลียว
กลมเกลียวสมานฉันท์แต่ว่าวิธีการน่ะก็ต้องปรับตามยุคตามสมัย
เกลียว อ่า อ่า
เอออย่าไปใช้ความรุนแรงนะครับ
โอเคพี่แจล่ะคะเคยไหม
ไม่เคย
โดนวาก็ไม่เคย
ไม่เคย
หรอ
ใช่ฉันไม่
กูไม่อยากเล่นเลยจังหวะเมื่อกี้กูเป็นกูเป็นแบบ
ใจเย็น
มึงกู
เราก็หนีเร็วเหมือนกันนะ
กูเพิ่งบอกเองบอกว่า <laughs> อย่าใช้ความรุนแรง
อย่าใช้ความรุนแรง
คลิปนี้กูว่าติดเหลืองก็คือโดนเรื่องใช้ความรุนแรง
อ๋อ แล้วพี่ยูมันผวาไปแล้วมึง
เออ มึงแล้วเขานอนฝันคืนนี้อยู่ๆก็ตกขึ้นมาทำไงอะ
กระตุก พี่นี่ตกใจ
มันห่วงกูเลยตอนกู เมื่อกี้กูยกมือมัน
กลัวเป็นฟิวกลัว
ก็คือไม่เคย
อ่าไม่เคยไม่เค
อ่าโอเคโอเค
ยเฮ้ยแต่ฉัน
เออ
เดี๋ยวอ่ะอ่า
เคยฉัน ฉันเคยโดนวาก
อ๋อ
กูชอบมากเพราะว่ากู
มึงเสพติดความเจ็บปวดอ่ะ
ไม่พี่วากหล่อ
พี่วักหล่อใช่หล่อชิบหาย
หายโดยโดยเฉพาะประธานพี่
เนี่ยพี่วักอะหล่อมาก
ทำไมเป็นคนนี้ ทำไมเป็นคนนี้ที่พูด
ใช่ แล้วแล้วเหมือนอวยตัวเองอะว่าพี่วากห่ล่อมาก
ใช เพราะว่าตัวเองเป็นพี่วัก
อ๋อ
ตัวเองเป็นพี่วัก
ตัวเองเป็นพี่วาก
อ๋อ รู้แล้ว
อ๋อ
อวยตัวเองค่ะแล้วของเรื่องอะ
รู้ละ
เออ
เออ
อืม
แต่พี่วักหล่อจริงมึงพี่วักกูหล่อจริงก็คือแบบเป็นที่หมายปองของเด็กปีหนึ่ง
อ่า
ทุกคน
มึงทุกคนแล้วแบบ
ที่มาห้องเชียร์กันไม่ใช่อะไรจะเป็นพี่วาก
เออใช่
แล้ว
หยุดได้ยังเราอ่ะ
อะไรนะ
หยุดได้ยังเราอ่ะ
ยาก
feel feel เหมือนนี้เลยเหมือนเขาอวยตัวเองอยู่ตอนเนี้ย
เออใช
ไม่ไม่เราเราเราก็เคยเป็นอยู่บรรยากาศนี้ไงเสร็จปุ๊บตอนที่อยู่ปีหนึ่งใช่ป่ะก็มีพี่วากใช่ป่ะแล้วก็หล่อมากเสร็จปุ๊บพอออกจากห้องเชียร์มัน
่ อืม อืม อืม
พี่วากหล่อมากเลย
แล้วเราก็เป็นคนพูดเหรอ
พูดเองเหรอ
อะไรนะ
เราเป็นคนพูดเลยเหรอ
เราเดินผ่าน
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่าไปนั่งกรีดอยู่กับน้อง
โอ้ ยกูตกใจหมดเลยแต่ของฉันนะพี่วักอ่ะเขามีหน้าที่นี้ด้วยนอกจากในห้องเชียร์จะเป็นแบบการคุมทำกิจกรรมของมหาลัยอ่ะ
ๆอืม
อย่างสมมติว่ามีการปฏิญาณตนใดๆเขาจะเป็นคนเรียกแถวจัดแถวคือคนทั้ง
อืม
อืม
มหาลัยอ่ะ
อืม
อืม
ต้องแบบต้องมีคนคุมก็คือจะเป็นกลุ่มพี่วักเนี่ยแหละแล้วก็เหมือนเขาก็จะมีกฎว่าแบบว่าห้ามสุงสิง
อืม
เออ
ห้ามสุงสิงกับเด็กปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเวลาที่ที่มันอยู่ในระยะ <coughs> ที่มันอยู่ในระยะการเชียร์เขาจะไม่ให้พี่วักปรากฏตัวในมอเว้ย
อืม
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 ทำให้พี่วักปรากฏตัวในมอน้อยที่สุดแบบเวลาจะกินข้าวหรือจะอะไรอ่ะก็ต้องแบบว่าซื้อไปกินในห้องใครแล้วก็แบบเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือไม่อยากให้แบบมาเห็นแบบว่าเออใจดีเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้เห็นเว้ย
ใกล้ชิด เออ
ของ
แต่หลังจากออกจากห้องเชียร์ก็จบนะเขาไม่ได้มีอะไรปกติ
ของของฉันอะไม่เคยเป็นพี่วากแล้วก็ไม่เคยโดนวากแต่ฉันอะเคยเป็นประธาน
อืม
โรงเรียน
อืม
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วเคยเป็นประธานโรงเรียนแต่ว่า
อืม
มันก็เหมือนกับที่เธอพูดแหละคือมันได้ถูกรับหน้าที่แบบที่มันแบบ
อืม
คือด้วยความที่เราต้องวางตัวดีอะค่ะ
อืมอืม
อืมเอ๊ะมึงด่ากูปะเนี่ย
เออ ไม่ไม่ไม่ก็คือเราต้องแบบทำตัวให้แบบเป็นที่น่าเคารพ
อ๋อ
อ่า
นับถือต่อ
อ่า
อืม
น้อง
ก็คือใดๆอ่ะแต่ละคนอ่ะเขาก็มีหน้าที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นคนโดนวากหรือจะเป็นพี่วากเองแต่ว่าปัจจุบันอ่ะก็คงไม่มีแล้วแหละ
ๆอืม ใช่
อืม
เออพ้องเชียร์อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องของสิทธิใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เออแต่ก็ไม่เป็นไรฉันว่ามันคงจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบ
ยุคตามสมัย
อืมอืมอืม
เออตามยุคตามสมัย
พอล่าสุดฉันไปเช็คกับน้อง
เออ
แบบเด็กๆที่เข้ามาหาลัยปัจจุบันเนี่ยเออชมรมนี้ยังมีอยู่ไหมชมรมนี้ยังมีไหมก็คือไม่มีแล้ว
เออ ไม่มีแล้วอ่า
อืมอืมอืม
รุ่นฉันก็คือไหลลงมาจนถึงตอนนี้ก็คือไม่มี
เอาเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าติดตามละกันถ้าเกิดว่ามีอัปเดตยังไงว่าแบบเฮ้ยพี่สาวเขาถ่ายแล้วเฮ้ยพี่สาวเขาจะ
อืม
on นี้แล้ว
อืม
คอมเมนต์เรียกตามหน่อย
ใช
พวก่เราอยาก react มากมาก
อืม
ค่ะ
อืม
เออหรือว่าใครอยากจะขายคู่ไหนเพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดปะ
อืม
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 เรายังไม่เคยเห็นหน้าก็คอมเมนต์ขายกันมาได้นะจ๊ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เน่
เพราะว่ายังไม่รู้จักเลยยาคนนี้เขาก็อยากรู้จักผู้หญิงอีกเยอะแยะไง
ใช่
หมายถึงยายคนนี้
ยาคนนี้แหละ
ยายคนนั้นแหละ
ยายคนนี้อ๋อยายคนนี้เอง
ยาคนนี้แหละ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเรานะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย